สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็ขับรถอยู่บนถนนนะครับ คือตอนนี้รถเริ่มติดแล้ว
อ่าใช่ใช่
รถเริ่มติดกันแล้วนะครับ มีบางสถานที่ให้ออกไปทำงานกันบ้างแล้วตอนนี้คนคิดถึงงานกันแล้วนะครับ
ครับ
หลังจากที่บ่นอยากหยุดอยากหยุด
อันนี้มันหยุดเยอะไปครับผม
นอนเยอะกันไปนิดนึงนะครับ ขอออกไปทำงานบ้างนะครับใช่ไหม
ตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่ดีขึ้นแล้วติดมา <laughs> สารคดีสองลูกวัดหลังให้พี่หน่อยดิ
ทำไม
ยาวขึ้นไหม
ของคุณต้องเปิดดูว่ามีแผลกดทับไหม
<laughs> ไอ้เหี้ยมันนอนเยอะเกิน
ทีนี้ครับเราเล็งเห็นว่าหลังจากที่เราพอแล้วเรื่องกงเรื่องกินอะไรเนี่ย เราก็เหมือนเดิมครับคอนเซปต์เดิมคือเราอยากจะให้อะไรกับคนดูซะบ้างนะครับกับตัวเราด้วยนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้ครับมีอยู่หนึ่งอย่างครับ ความเลียวไม่หายไปครับแต่ผมบอกเลยว่าตอน
ความใหญ่คงเดิม
ความใหญ่คงเดิมครับผม <laughs> ผมบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยน่าเป็นห่วง ผมเลยอยากจะใช้พื้นที่เนี้ยอยากจะคุยกับน้องๆ อย่างคลิปล่าสุดที่ผมพูดไปหลายรอบแล้วว่าผมภูมิใจกับคนที่ติดตามเราแล้วก็สังคม
ครับ
BANGKOKCIAGA ของเรานะครับหนึ่งคือเราทำให้เห็นว่าการทำอะไรที่มันง่ายๆ ไม่เกินตัวเนี่ยก็ทำได้แบ่งปันได้อย่างคลิปล่าสุด
อืม ครับ
หนึ่งพัน บาทเนี่ย
ทำอะไรได้บ้าง
ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็มีน้องๆเนี่ยสี่ห้ากลุ่มแล้วไปทำอันนี้แล้วก็ถ่ายรูปมาโชว์กัน โอ้โหอันนี้คือการโชว์โซเชียลที่เท่มากๆเลยนะทีนี้น้องๆเพื่อนๆเนี่ยพอทำ
อ่าใช่ อ่าใช่
หนึ่งพัน บาทสามารถกินเบียร์ได้อย่างสบายใจแล้ว
ครับผม
ผมว่าเอ้ยเออเว้ยไม่ใช่ว่ามีความสุขแต่พวกเรานี่หว่า
เฮ้ย เออ
คนอื่นก็มีความสุขได้นี่หว่าอะไรเงี้ยขอบคุณมากที่พยายามบิวสังคมดีๆร่วมกันนะคือไม่ใช่สังคมก้อนใหญ่แต่ว่าเป็นสังคมครอบครัว BANGKOKCIAGA ของเรานะพี่นะอย่างคลิปเนี้ยผมบอกว่าเป็นคลิปอุทาหรณ์เลยล่ะตอนนี้อันตรายมากสำหรับน้องๆวัยรุ่นที่แบบว่าอยากหาเงิน
อืม อ่า อยากหาเงินทางลัด
อยากหาเงินทางลัดอยากรวยเร็วแล้วก็ตอนนี้อาจจะมีหลายคนที่ลำบากเรื่องเศรษฐกิจภายในครอบครัวหรือตัวเองเนี่ย
อืม สถานการณ์โควิดมันก็ยังอยู่ปกติ
มันอยู่มันยังเล่นเราอยู่นะครับสิ่งที่น่ากลัวอย่างหนึ่งความหวังของคนเนี่ยทางหนึ่งที่มันมาหลอกหลอนเราอยู่ตลอดเรื่อยๆนะคือการพนันตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมเนี่ยได้รับการติดต่อจากเว็บไซต์การพนันเนี่ยในรูปแบบต่างๆเนี่ยผมบอกเลยว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองเจ้านะแล้วผมมาคิดอีกทีหนึ่งว่าทำไมแม่งเยอะจังวะผมก็เลยติดต่อส่วนตัวกับคนที่ทำเรื่องพวกนี้แล้วก็เล่นการพนันด้วยคุณเชื่อไหมว่าการพนันเนี่ยเติบโตเพิ่มขึ้นเนี่ยอย่างน้อย
ครับ อืม เว็บพนันต่างๆอ่า
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
เติบโตสามสิบเปอร์เซ็นต์ในช่วงเนี้ย
ในช่วงนี้นะ
มันผิดวิสัยนะ
มันผิดวิสัยใช่เดี๋ยวคลิปนี้ครับผมภูมิใจมากที่จะนำเสนอเราจะมาสัมภาษณ์เรื่องราวของคนที่อยู่ในเว็บการพนันอยู่แล้วคนที่เล่นการพนันอยู่แล้วมาให้ข้อคิดว่าเว็บการพนันเนี่ยมันมีขั้นตอนอะไรยังไงแล้วการจะหลอกคนเข้าไปเล่นเนี่ยทำยังไงแล้วเห็นที่เขารวยๆมาแจกเงินเล่นเนี่ยเขารวยจริงไหมเขาได้เสียยังไงเท่าไหร่นะครับผมวันนี้ขอบคุณคนที่ให้ข้อมูลแต่ว่าเราสัมภาษณ์ไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวเราต้องโทรคุยอย่างเดียวเท่านั้นนะครับคลิปนี้ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์กดไลค์ให้เราด้วยแล้วกันนะครับผมไม่เคยขอไลค์มาก่อน
ใช่ มัน อ่า ครับผม ผมขอสี่หมื่นไลค์ครับ
แป๊บนึงเอาไปทำเหี้ยอะไรเนี่ยสี่เวลา เดี๋ยวเราโทรคุยเลยนะครับ
อ่า
คนที่ดูก็ใช้
วิจารณญาณในการรับชม
วิจารณญาณ ครับผมไปกันเลยฮะมา
ครับผม
สวัสดีครับตอนนี้เรากำลังพูดสายอยู่กับคุณเอแล้วกัน
อ่าคุณเอคุณเอ
อ่ะคุณเอครับเอแม่งมาทุกคลิปเลยโก
แล้วพี่จะเลือกตั้งแต่ไหนพี่
เดี๋ยวเราคุยไปเรื่อยๆซีรีแลกกันก่อนนะครับ
รีแลกก่อนนี่เออซีรีแลก
เราสอบถามก่อนว่าคุณเอเนี่ยอายุเท่าไหร่ฮะ
สามสิบหกย่างสามเจ็ดแล้วพี่
เฮ้ยรุ่นเดียวพี่อ้นเด็งั้นผมเรียกพี่เอนะครับเฮ้ยพี่ผมว่านะคลิปเนี้ยผมว่าเราควรจะดีใจกันเว้ยว่าอย่างน้อยเราก็มีข้อคิดให้น้องๆวัยรุ่นนะพี่นะ
อุ้ย อ่า
จริงๆอ่ะตอนที่ผมรับงานมาพี่เข้าใจว่าผมก็อยากได้เงินเดือนใช่ไหม
ใช่พี่ทำอาชีพปกติ
อ่าเรื่องปกติอะ
คือผมก็อยากได้เงินแต่ว่าตอนที่ผมทำอ่ะตอนที่ผมไลฟ์อ่ะผมดูแล้วแบบเฮ้ยพี่ไลฟ์ไปแล้วมาเชี่ยแม่งเด็กอ่ะเข้ามาเล่นอ่ะแล้วผมคิดในใจเชี่ยนี่รุ่นหลานกูเลยเนี่ยเขามาเล่นอ่ะเนี่ยขอทุนหน่อยแล้วก็เดี๋ยวส่งหนูหนูไปตัดนี่คือเด็กผู้หญิงไงนะประมาณมต้นอ่ะพี่
อ๋อเหรอครับโอ้โห
ใช่แล้วประมาณ
แรกผมคิดว่าเป็นผู้ชายอย่างเดียว
ผู้หญิงเยอะมากพี่ผู้หญิงประมาณหกสิบผู้ชายสี่สิบอ่ะถ้าเป็นเด็กนะ
โอ้
เด็กมหาลัยก็เยอะ
นั่นแสดงว่าเขาก็ไม่ได้สนใจนะว่ารายได้มันจะมาแบบอันตรายหรือไม่อันตรายเนาะเขาก็เอาหมดถ้างั้นผมถามไปเรื่อยๆก่อนว่าพี่เข้าไปทำได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
คือเป็นอย่างนี้พี่ผมมันทำงานเกี่ยวกับพวกขายคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้แหละพี่แล้วพอดีมีคนมาซื้อคอมผมก็ถามเขาเล่นนี่แหละพี่คอมทำไมซื้อเครื่องไปเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยบอกว่าเฮ้ยพี่ไปเปิดเป็นบอลให้เขาเป็นแบบแอดมินให้อะไรประมาณนี้แหละ
คือทำคาสิโนออนไลน์ถูกป่ะ
ใช่ใช่พี่เขาเปิดแล้วแอดมินอยู่ฝั่งไทยแล้วก็เป็นคนประสานงานอะไรให้ประมาณนี้แหละพี่
อ่าอ่า
อ่าครับ
แล้วผมก็เลยว่าอ้าวพี่ผมก็เล่นเหมือนกันนะอะไรประมาณนี้
อ่าอ่าอ่า
สายเดียวกันไงสายเทาไงพี่
อ่า
สายเทาสายเทาเขาเรียกสายเทา
ก็เลยแบบคุยกันว่าเฮ้ยแล้วน้องเล่นเก่งไหมอะไรประมาณนี้แหละผมก็บอกว่าผมเคยมีทุนอยู่ประมาณพันสองแล้วผมเล่นถึงห้าหมื่น
โอ
โอ้
้
ไม่น้อยนะ
อันนี้โปรนะน่ะ
แล้วเขาก็เล่นบอกเฮ้ยเฮ้ยน้องมึงเล่นได้ขนาดนี้เลยเหรอประมาณนี้แหละ
พี่พี่พี่จอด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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
มาจากสวนหลวงรเก้าครับ
มาจาก สวนหลวงครับแหมสบายเลยตำรวจจับ
แม่ตอนนี้ครับโดนตำรวจเรียกนะครับผม
โอ้ตอนนี้ตำรวจจับผมครับครับพี่ ทำอะไรอ่ะอ๋อ
สวนหลวงรเก้ามาเอาเสื้อครับผมแม่ตอนนี้ครับต้องลงก่อนนะครับ
มาจาก มาครับผมครับ
อ่าขอบคุณครับ
ครับ
อ่ามาแล้วครับต่อเนื่องเลยครับตอนนี้เมื่อกี้โดนเรียกนิดนึงครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปลอดภัยนะพี่
เอาปลอดภัยครับผมไม่มีสิ่งผิดกฎหมายนะครับ
โอเค แล้วเขาว่าอะไรว่าแล้วน้องเล่นได้มากสุดเท่าไหร่ประมาณเนี้ยผมว่าก็เกือบแสนนะพี่แล้วเขาว่าทุนเองเท่าไหร่ทุนผมแค่พันสองเองพี่ฉะนั้นเขาตกใจเลย
อ่า
แบบรู้เลยว่าไอ้นี่แม่งของจริงนี่หว่า
แม่งเออแม่งโปรใช่ไหม
แกเลยขอเบอร์ผมไว้ไปบอกว่าเฮ้ยน้องพี่ขอเบอร์อะไรดีเดี๋ยวพี่ทำธุรกิจยังไงเดี๋ยวถ้ามีเกี่ยวกับพวกแนวทางนะเดี๋ยวพี่ชวนเองไปร่วมธุรกิจกับพี่ด้วยนะประมาณนี้แหละพี่เองอะผมเล่นมานานแล้วแต่ว่าจุดเริ่มต้นที่เข้ามาในวงการเนี้ยก็คือตรงนี้แหละ
อ๋อ
อ๋อ
ก็เล่นพวกทางวงแทงบอลเข้าไปครับก็ตามที่เขามี
แล้วตอนที่พี่เล่นอ่ะไอการเปลี่ยนแปลงของพี่อ่ะมันไปในทางไหนอ่ะมีเงินใช้ขึ้นหรือว่าแม่งก็ได้เสียเท่าทุน
คือมันเป็นอย่างนี้พี่ตอนที่ได้มันก็ได้ใช่ไหมพี่
อันนี้พูดในฐานะตอนที่พี่เล่นก่อนนะ
พอผมได้เนี่ยผมก็เก็บเงินไว้พี่แต่แรกทุนพันเดียวเล่นได้ประมาณหมื่นกว่าบาทมันไม่อยู่ที่หมื่นพอ เราได้ประมาณหมื่นนะได้หมื่นนึงวันหนึ่งอ่ะพี่ว่างๆอ่ะไม่รู้ทำอะไรพี่ดึงโทรศัพท์ขึ้นมาพี่จิ้มอีกละ
แม่งเอาอีกแล้วใช่ป่ะ
นั่นแหละเอาอีกแล้วมันไม่หยุดไงพี่พอเราได้ได้ไม่ยอมหยุดทีนี้กลายเป็นเสียละพี่
ทีนี้เสียต้องตามควายแล้วภาษาเขา
พอเสียไปห้าพันทุนพันหนึ่งผมได้หนึ่งหมื่นรวมทุนก็เป็นหนึ่งหนึ่งพันผมเสียไปห้าพันผมยังเหลือหกพันผมคิดใจว่าเฮ้ยคนกูแค่พันเดียวไม่เป็นไรหรอก
กูเล่นแม่ง
เล่นอีก
เล่นอีกเล่นไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยก็ได้กำไรห้าพันแล้วอยู่ในมืออย่างเงี้ยว่าเสียไปเลยหกพันตั้งตัวนี้เหลือศูนย์เลย
ไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลือเลยก็คือ
แล้วตอนแล้วตอนที่ไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยทำ
ยังไงต่อ
พอเสียหมดไปปั้งกูน่าจะหยุดไปนะกูน่าจะหยุดเนี้ยไม่เอากูต้องเอาคืนอะต้องตามควายที่พูดอะ
เชื่อไหมว่าไอ้ประโยคเนี้ยใครที่เล่นการพนันแม่งพูดอย่างนี้ทุกคนเลยนะทำไมกูไม่เลิกวะ
ใช่
ใช่มันเป็นอย่างนี้พี่แล้วพี่เรียกว่าผมเล่นเป็นพันๆครั้งอ่ะผมจะคิดอย่างนี้ทุกๆพันครั้งเลยว่าทำ
ถ้าเสียปุ๊บเนี่ยแม่งคิดอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่
ถ้าถ้าเสียถ้าคน
ทันทีเนาะ
ใช่
เสียจะตามควายนะ
ยังไงพี่ก็ไม่มีวันเก็บได้ผมต่อเลยคนที่เล่นได้ยังไงก็ไม่มีวันเก็บเงินได้เพราะว่ามันเป็นการปลอบใจตัวเอง
ปลอบใจตัวเองว่า
อ่าอย่างที่วันนี้พี่ได้พี่ได้เสร็จพี่ไปซื้อของใช้พี่ต้องการอะไรพี่ต้องการทองพี่ไปซื้อทองเลยบาทนึงสองหมื่นกูซื้อทองไปแล้วไม่เป็นไรวันนี้กูเสียสองหมื่นไม่เป็นไรกูยังมีทองที่กูซื้อวันนั้นอยู่คือมันเป็นอย่างเงี้ยคือมันปลอบใจตัวเองอ่ะ
อ่า คือ
หลอกตัวเองไปเรื่อยๆอ่ะ
หลอกตัวเอง
ว่ากูไม่เสียนะ
ใช่สิ่งที่กูเสียไปกูกูซื้ออย่างอื่นไปแล้วอย่างเงี้ย
เออมันก็เลยแบบว่าเหมือนแบบไม่ยอมรับตัวเองว่า
ใช่
กูต้องเลิกสักที
ใช่ไม่ยอมรับตัวเอง ไม่ยอมรับว่าเฮ้ยทำไมกูเสียกูหมดตัวแล้ววันนั้นกูเล่นไปเงินกูเท่านั้นเลยไม่ไม่ไม่มีคิดอย่างนี้นะคิดแต่ว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเงินที่กูเสียวันนี้ตอนนั้นกูได้มากูก็ซื้ออะไรไปหมดแล้ว
ก็คือเอาความรู้สึกอะถัวความรู้สึก
หัว
เบื่อกัน
บอกเลยว่าทั้งปีที่ผมเล่นมาคืออันนี้ประสบการณ์ผมเลยนะ
อ่า
ผมได้เงินมาผมซื้อทองเก็บไว้ได้มาซื้อทองเก็บไว้นะ
อ่า
จนถึงณวันหนึ่งเสียเงินขึ้นมาผมเอาทองที่ซื้อไปขายแล้วไปเล่นต่อ
ไอ้เหี้ยคือแม่ง
อืมเจ๊แค่
ยังไงก็ต้องเป็นแบบนี้
ใช่ยังไงเป็นอย่างนี้พี่มันไม่มีคนไหนที่เล่นการพนันแล้วได้พูดเข้าใจว่าโต๊ะมันอยู่ที่เดิมถึงผมเสียผมก็เล่นต่อผมได้ผมก็เล่นต่อ
คือถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์อะจากประสบการณ์คนเล่นอะพี่ว่าคนที่ทำอย่างเงี้ยแม่งมีกี่เปอร์เซ็นต์นับจากร้อยอะทะลุหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยไหม
โอ้เกินเกิน
ผมว่านะความชิบหายของอันเนี้ยไอ้เหี้ยจุดอ่อนแม่งคือจิตใจคนนะมันเข้มแข็งไม่พอ
ไม่พอพี่มันมัน
ไม่มีทาง
มันไม่มี
ก็คือแค่
ครับ
ทางเลยอะ
มันโลภอ่ะ
อันเนี้ยเขาเรียกความโลภ
ทีเนี้ยตั้งแต่วันนั้นน่ะที่เขามาติดต่อพี่ว่าเดี๋ยวเราร่วมงานกันนานไหมพี่กว่าเขาจะติดต่อพี่มา
สองสามอาทิตย์ครับเขาโทรมาเลยต้องการร่วมงานกับพี่ไหมตอนนี้พี่จะเปิดแอดมินทางไทยแล้วก็น้องไม่ต้องทำอะไรหรอกน้องแค่เล่นโชว์เฉย
เขาเนี่ยเป็นฝั่งที่ดูแลลูกค้าทางด้านไทย
แต่ว่าระบบ
ใช่ใช่
ระบบ
ทั้งหมดเนี่ยอยู่
เว็บแม่เรียกว่า
อยู่อีกที่หนึ่ง
เว็บแม่ใช่ไหม
เว็บแม่ใช่ใช่เว็บแม่ไม่อยู่ในไทย
ที่
จากที่ผมสืบมาเนี่ยไม่มีเจ้าไหนที่เว็บแม่อยู่ในไทย
ไม่มีครับ
แล้วไงต่อเลย
ต่อจากที่เขาโทรมาใช่ไหมพี่
ใช่ครับเออ
อ่า
ผมก็คิดในใจว่าจะทำดีไหมหรือไม่ทำอะไรประมาณนี้แหละผมก็กลัวว่าพี่ถ้าผมเกมขึ้นมาทำไงเพราะว่าเขาบอกให้ผมไลฟ์สดและเล่นอ่ะเขาบอกว่ามึงไม่ต้องห่วงหรอกกูมีแบ็คข้างหลังเยอะ
อ่า
อ่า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 
ไม่ถึงตัวมึงหรอกถึงถ้าถึงตัวมึงอ่ะกูก็ไม่ให้มึงนอนคุกก็ประมาณนั้นเขาว่าโอเคเข้าใจผมก็ตกลงตามนั้นเพราะว่าถ้าไม่พูดแบบนี้ผมก็ไม่ทำเพราะว่ามันก็เสี่ยงเหมือนกันถ้าผมโดนขึ้นมาเพราะว่าตรงนี้ถ้าเขาตรวจสอบจริงๆเขาแป๊บเดียวแหละพี่
อ่า อ่า
โอ้โหถึงวัยเลยแหละคณะฮ่องกง
แล้วเรามั่นใจได้ไงว่าสมมติถ้าเราโดนเราเกมเนี่ยเขาจะช่วยเรา
เออ
ตอนนั้นนะผมก็คิดในใจว่าเฮ้ยถ้ามันโดนมาจริงๆอ่ะมันจะช่วยกูได้จริงป่าวะแต่ที่ผมตัดสินใจทำเพราะว่าหนึ่งอินเทอร์เน็ตของผมเป็นคอนโด user มันอาจจะตรวจจับยากสองก็คือ
อ่า
user ของการไลฟ์สดเนี่ยมันต้องเจาะจงกับ Facebook ไม่ได้สมัครเขาสมัครให้ผม
ก็คือเป็นของเขาหมด
อ๋อ ก็คือไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับตัวเรา
ใช่ใช่ถึงผมมาไลฟ์สดก็ได้ยินแค่เสียงไม่เห็นหน้าผมอะไรประมาณนี้
ก็คือแสดงวิธีการเล่นโชว์เงินว่าเราจะกดเล่นจริงคือเขาดีลงานประมาณนี้
เหมือนเล่นจริงๆเลยอะเข้าไปในเว็บเขา
ใช่ เล่นโชว์ใช่
เล่นโชว์เลยอ่ะ
แล้วรายได้เนี่ยเขาบอกว่าให้เราได้ยังไงอ่ะ
รายได้ที่เขาให้ผมเขาให้เป็นเงินเดือนพี่เดือนละประมาณหมื่นห้า
หมื่นห้าทำงานกี่วันครับ
ไลฟ์สดทุกๆวันวันละหนึ่งชั่วโมง
เท่ากับว่าไม่มีวันหยุดแต่แค่ทำงานวันละหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
ใช่พี่จะไปไหนก็ก็บอกเขาก็จะเออพี่วันนี้ผมมีธุระนะไม่อะไรนะก็ต้องไปบอกทางลูกเพจว่าวันนี้เฮียไม่ได้ไลฟ์นะประมาณนี้
อ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเท่ากับว่าเราสถาปนาตัวเองว่ากูเป็นเฮียเลย
อืม
เฮียเลยพี่เอาพี่
อ๋ อ เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
<laughs> พี่แทงไพ่แต่ละหมื่นมันก็ต้องเฮียเลยพี่
อ๋อป๋าโมก
อ๋อ <laughs>
แล้วเรามีค่าคอมไหม
การที่มีค่าคอมอ่ะมันก็ไปอีกอีกรูปแบบนึงเล่นตรงนี้ได้แค่เงินเดือนแต่ถ้าต้องการค่าคอมให้ไปเล่นเอากับเว็บอื่นหมายถึงว่าสมมติว่าพี่ไปเปิดเว็บอื่นคือผมไปตะลุยเว็บพี่อ่ะเอาเงินจากเว็บพี่มาหาเว็บผมอ่ะอันนั้นเขาให้ร้อยละประมาณสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ อ่ะ
อืม
โอ้ไม่น้อยนะ
ถ้าได้ผมได้แต่ถ้าเสียผมไม่ต้องจ่าย
โอ้โห
อ๋อก็คือเอาเงินเขาเล่น
อ่ะทีนี้มาเข้าช็อตสำคัญสิ่งที่ผมเป็นห่วงเนี่ยตอนนี้คือมันมีเว็บการพนันเนี่ยมาจ้างผมเยอะมากแต่ว่าการทำมาหากินเนี่ยผมไม่ยุ่งนะเพราะว่าพี่ก็ทำงานได้เงินไปแต่แค่แบบว่าผมอยากจะเตือนน้องๆสำหรับคนที่ไม่มีสติอ่ะอยากได้เงินนะช่วงนี้ผมได้ข่าวมาว่าเว็บการพนันเนี่ยเปอร์เซ็นต์รายได้เพิ่มขึ้นเยอะมาก
ครับ
โตประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
ใช่ใช่ โตเยอะโตเยอะที่เพราะว่าตอนนี้ช่วงมันคนที่หยุดอยู่ห้องแล้วก็เขาคิดว่าไม่เป็นไรหรอกเขาคิดในฐานเงินเดือนเขาอยู่ที่ประมาณเอาสั้นๆนะพี่ประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเขาคิดว่าเวลาเขาเล่นบาคาร่าเนี่ยเขาได้แค่วันละสามร้อยคือเขาอยู่ได้ละ
อ๋อคือกูไม่ต้องหวังเยอะวันละสามร้อยเนี่ยไอ้เฮี้ยเนี่ยแหละที่ผมมองอีกมุมนึงคือว่าถ้าเราลองเอาเงินตัวเนี้ยไปทำอะไรที่แม่งได้เงินชัดๆเนี่ยแม่งอาจจะดีกว่าแต่ว่าแม่งก็ไม่ใช่ทั้งหมดของสังคมไง
อ๋อ สามร้อยพอ ดีกว่า
ล่าสุดเนี่ยผมไปเจอน้องที่รู้จักกันนะพี่ที่เขาเล่นอยู่กันประมาณนี้แหละแล้วผมว่าผมบอกว่าเฮ้ยเป็นไงบ้างวะบริษัทหยุดเนี่ยมึงอยู่บ้านเนี่ยมึงมีรายได้อะไรประมาณนี้พี่ผมไม่มีรายได้อะไรเลยพี่แล้วผมก็เอาเงินไปลงบาคาร่าผมเสียเป็นสองหมื่นแล้วอ่ะ
เออ อืม
โอ้โห
โอ้โห
ที่แรกมันได้นะผมว่าเฮ้ยพี่แรกผมได้ว่ะผมได้วันละสามร้อยห้าร้อยว่าหยุดมันหยุดไม่ได้ว่ะพี่มึงมึงหยุดไม่ได้มันเสียไปสองหมื่นอ่ะ
โหื
อ ม
ทีเนี้ยแหละปัญหาของแม่งคือถ้าคนที่ห้ามใจไม่ได้เนี่ยแม่งจะหาจากที่อื่นมาเติมไง
เคสที่แบบผมสมัยก่อนไงพี่ที่ว่าเอาทองไปขาย
อ
อื
มืทีนี้แม่งจะ
ม
มันก็มีคน
ขโมยของอ่ะขโมยพระพ่อมา
โอ้เยอะตามมาเยอะเลย
เยอะเยอะพี่เยอะต้องไปลักขโมยต้องไปทำทุกอย่างเพื่อจะได้เงินมาแก้มือ
อันเนี้ยผมไม่ได้คิดไปเองหรือพูดไปเองอันนี้คือพูดจากประสบการณ์จริงที่
มีก็
จริง
เขาไปเจอมาสำหรับคนที่เขามาเล่นนะ
จริง
อืม
ถ้าผู้ใหญ่ดูอยู่เนี่ยอาจจะตรวจสอบลูกหลานนิดนึง
อ่าครับ
ว่าไปถึงไหนยังไงอยู่แต่ว่าเราห้ามคนเล่นไม่ได้เนอะ
อืม
แล้วมันอยู่ในมือถือพี่
ทุกอย่างมันอยู่บนมือถือหมดแล้วอ่ะ
ทุกอย่างมันมือถือเราไม่สามารถจะดูแลใครได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงไงถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลองกลับมาตรงนี้ก่อนว่าหลังจากที่วันแรกเนี่ยที่เราเล่นโชว์เนี่ยแล้วลูกค้าเนี่ยมายังไงหรือว่าเราต้องหลอกล่อเขายังไงที่ให้เขามาเล่นในเว็บเราอะ
ใช่
ที่แรกลูกค้าไม่มีเลยพี่ประมาณสองสามวันแรกนะเขายังไม่รู้จักคำว่าเฮียที่เปิดตัวใหม่พี่
เฮียเอยังไม่มีใครรู้จักเฮียเอเว้ย
ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการมีหน้าม้าเกิดขึ้นนะพี่
หน้าม้าโอเคอันนี้ประเด็นสำคัญแล้วหน้าม้ามาจากไหนครับ
หน้าม้ามาจากกลุ่มของเพื่อนเพื่อนของทางเขานะคนที่มาจ้างผมอะ
โอเคอ๋อ
อืม
ทีแรกผมก็ไม่รู้ผมมันมารู้ตอนกลางๆ
อ๋อ
ผมก็เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันเล่นกับกูทุกวันเลยวะเฮียเฮียทักตลอดเลย
แม่งมาจากไหนวะ
อ๋อมีหน้าม้าโดยที่เราไม่รู้อีกว่าแม่งเป็นลูกค้าปลอม
อืม
ใช่
อ่าแล้วคราวนี้ลูกค้าจริงเขาจะเป็นคนพวกนี้ที่ผมต้องอธิบายก่อนนะเวลาเราไลฟ์สดเนี่ยคนที่มาดูไลฟ์สดเราอะก็เป็นกลุ่มที่คนที่เล่นเป็นผีพนันอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่เป็นผีพนันเลย
อืม
อืม
ไม่ไม่ตามหาพวกเพจที่ว่าเปิดตัวใหม่ๆแหละแล้วมันจะมาขอทุนอย่างเช่นว่าพี่อ้วนต้องกดไลค์กดแชร์เข้าลงกลุ่มห้ากลุ่มนะได้เงินสองร้อยบาทอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่าอ่าอ่าเขาก็จะ
โอเคครับ
อ่านั่นแหละ
หาเว็บใหม่ๆตลอดเพื่อเอาเงินต้นฟรีก่อนมาเล่น
ใช่ ใช่
เริ่มจากประมาณนี้ตอนนี้ก็จะเป็นแบบตอนนี้ก็เป็นลูกค้าใหม่ก็จะเข้ามาเพื่อจะเฮ้ยเฮียเฮียเอขอทุนหน่อยผมบอกขอทุนให้ทุนได้แต่ว่าคุณต้องกดไลค์กดแชร์แต่ณตอนนี้ทุนเป็นเงินสดไม่มีแล้วนะจะเป็นทุนแบบเครดิตให้เล่นละ
อ่า
เอา user ไปได้เครดิตในนั้น
ใช่
ไม่มีเงินสดให้เอาเครดิตไปนะห้าร้อยเลยกดไลค์กดแชร์ไปนะแต่ว่าให้ทุนห้าร้อยที่เป็นเครดิตตรงเนี้ยที่จะเล่นแบบได้ห้าร้อยและถอนไม่ใช่นะคุณต้องเล่นห้าร้อยตรงเนี้ยประมาณสิบไม้ถึงจะถอนได้นะ
อ๋อรู้แล้วมึงต้องเล่นห้าร้อยเนี้ยสิบครั้งอะถึงจะได้อะ
อืม
แล้วพี่คิดดูเงินห้าร้อยแล้วเล่นถึงสิบไม้มันไม่ถึงหรอกพี่
อยากถามว่าอายุที่แม่งน้อยที่สุดเนี่ยที่เข้ามาเล่นการพนันกับพี่เนี่ยแม่งเคยอายุเท่าไหร่เรารู้ไหม
อืม
น่าจะประมาณมสองมสาม
โอ้หื
โอ้โห
อ
ประมาณสิบสี่
สิบสี่สิบห้าแล้วเล่นกันทั้งห้องพี่
เล่นทั้งห้องด้วย
ทั้งห้องด้วย
ใช่แล้วมันรู้จักกันหมดก็คือเวลาผมไปส่องแล้วมันก็เพื่อนของเพื่อนของเพื่อนมันอะเข้ามาแชร์ให้ผมอะ
อ๋อเท่ากับแม่งเหมือนเป็นลูกโซ่อะ
ทั้งกลุ่มเลยทั้งทั้งกลุ่มเลยอาจจะไอ้พวกเนี้ยครึ่งห้องก็ได้แต่ถ้าเป็นพวกมหาลัยทั้งห้องอะพี่ถ้าเป็นมหาลัยนะ
โอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ผมว่าแม่งแย่กว่าเมื่อก่อนอีกนะเว้ยเมื่อก่อนน่ะแม่งมีเวลาปิดเปิดไงอย่างเช่นแบบว่าเดี๋ยวสองทุ่มปิดแล้วนะบอลปิดรับโพยแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้แม่งไม่มีอย่างนั้นแล้วไงยี่สิบสี่ป่ะ
อืม
ใช่
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ยี่สี่ยี่สี่มันไม่หลับไม่นอนเลยมันเปลี่ยนคนเล่นตลอดอะ
แล้วทางเว็บไซต์อ่ะขั้นตอนอื่นเนี่ยเขาจะไม่ให้เรารู้เลยถูกป่ะ
ไม่รู้พี่ไม่รู้
ระบบข้างในอะไรทุกอย่างก็ไม่รู้เลย
ไม่รู้
แต่รู้ว่าเงินเยอะมากอ่ะ
เยอะมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเอาง่ายพี่มีเงินล้านหนึ่งพี่ก็เป็นเจ้าของเว็บไซต์ได้แล้วอะตอนเนี้ย
อืม
มันเหมือนแฟรนไชส์แล้วพี่คิดดูว่ามันอะใช้บอร์ดเดียวกันนะมันลิงก์ถ่ายทอดสดตัวเดียวกันแต่ว่ามันคนละ user กันเองที่มาในไทยอะ
อืม
อ่าแต่โต๊ะอันเดียวกันหมด
เออ
ไปเที่ยว
ตัวเดียวกันหมดเลยผู้คนที่มีทุนอยู่ในมือสามารถซื้อซื้อเป็นเจ้าของแบบเพจได้เลยเรียกว่าเจ้าของโต๊ะได้เลยในไทย
อ่า
อื ม
พี่เคยแบบว่ามีความรู้สึกแบบว่าเด็กขนาดนี้เหรอว่ามันเล่นกับเราเรารู้สึกแบบว่ามันมีแบบความรู้สึกแบบเขินๆอายๆไหมหรือแบบอยากจะห้ามมันอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหม
เออ
ในหน้าที่ตอนนั้นนะผมต้องไลฟ์แล้วผมต้องเอาเงินเข้าเว็บให้ได้แต่ในใจแล้วเวลาผมปิดไลฟ์เมื่อไหร่อะผมจะคุยกับแฟนตลอดไอ้เชี่ยแม่งเด็กมาเล่นว่ะไม่อยากไลฟ์ไม่อยากทำงานให้เขาแล้วว่ะคือแบบมันรุ่นลูกรุ่นหลานเล่นเลยนะอะไรประมาณเนี้ยผมไปส่องในเฟซอะแบบเฮ้ยวันนี้ไม่มีข้าวจะกินน่ะแต่มึงหาเงินมาเล่นไพ่อะ
โอ้โห
เอ อ อันนี้เยอะมากเลยเชื่อป่ะ
เออ
อันนี้คือประสบการณ์
เออ
อืม
จริงนะครับ ไม่ได้มั่วเลยนะอย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้ความหวังมันเยอะ
อืม
ความหวังสูงมาก เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยไม่มีตังกินก็จริง แต่ว่าดันมีเงินเล่นการพนันเฉยเลย อันนี้คือสิ่งที่อันตรายแล้วพี่ก็รู้สึกนะ พอมันเลิกงานแล้วอ่ะ มันก็รู้สึกนะว่าแบบไอ้เหี้ยแม่งกลัวเวรกรรมอ่ะบางทีนะ
อืม
ใช่คือผมต้องบอกนะว่าอย่างเช่นมันรู้นะพี่ว่ามันจะเล่นมันมันจะเอาเงินเราตอนไหนอะโต๊ะมันจะเอาไพ่ออกหน้าไหนก็ได้
มันไม่ได้ของไหนนะ
จริงเหรอ
มันเป็นสิทธิ์ของคนแจกไพ่พี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็น pattern พี่อย่างเช่นมันจะออกสลับอย่างเงี้ยน้ำเงินแดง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 น้ำเงินบางครั้งน้ำเงินแดงไปสุดซอยเลยแต่บางคนแม่งก็ดักน้ำเงินดักดักดักไอ้คนที่ดักก็โง่ดักก็ตายอย่างเงี้ย
เออคือเว็บมันทำไว้แล้วใช่ไหม
บางครั้ง
เว็บมันทำไว้แล้วพี่มันมีดิจิตอลไว้แล้วว่าต้องออกลายที่มันตั้งมา
อ๋อ คือมันจะจัดระเบียบให้อยู่ในสิ่งที่เขาควบคุมได้ เพราะฉะนั้นน่ะไอ้เหี้ยกูทานคำเดียวนะ
ใช่
นี่พวกมึงแข่งกับอะไรอยู่วะเนี่ย เพราะฉะนั้นนี่แม่งไม่มีทางรวยกับมันได้แบบไม่ได้อะเอ้ยถ้าถ้าอย่างนั้นอ่ะ ตอนพี่เป็นเฮียเท่ากับว่าพี่ก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าแม่งจะออกอะไรอ่ะ
ผมก็ไม่รู้พี่
เอ้าเหรอ
ใช่แต่ว่าคนที่เป็นเฮียได้ต้องคนที่แบบเล่นมานานแล้วคือรู้ว่าออกตาไหนยังไงพี่อย่างผมบอกพี่ว่ามันมี pattern นะพี่
เท่ากับว่าเราเดาอะไรไม่ได้อีก
นี่มันไม่ใช่การเดานะเล่นบาคาร่ามันเป็นการอ่าน pattern เราต้องดูว่า pattern มันออกลายไหนทางโต๊ะมันจะหักหลังเรามันจะอ่านให้เราอีกตลบหนึ่งอะพี่
โอ้โหไอ้เหี้ย
อื ม คือซ้อนในซ้อนอ่ะ
มึงรู้ใช่ไหมกูหักไปอีก
อ่าใช่
มันมีคนที่แบบว่าเดือดร้อนจริงๆแล้วมาเข้าหาการพนันเนี่ยโดยที่ไม่ทำอย่างอื่นเนี่ยมีไหม
ไม่ทำงานเลยเล่นเล่นพนันตลอดตลอดเนี่ยเดียวใช่ไหมพี่
ใช่ครับมีไหม
มีพี่เล่นจนตายไปข้างนึงอ่ะแต่ส่วนมากไอ้เจ้ามือไม่ตายหรอก
เจ้ามือไม่มีวันตายแล้วแล้วพี่เคยมีประสบการณ์คนรอบข้างที่แบบว่าเสียจริงๆอ่ะกับการพนันโดยที่แบบเสียบ้านเสียรถต้องย้ายหนีนี่เคยมีไหมประสบการณ์
เออ พี่ชายผมเลยพี่
โอ้โหแม่งตรงเป๊ะ
โอ้โห
อยากได้เงินประมาณหกเจ็ดแสนเนี่ยต้องเสียกลับไปเป็นล้านอ่ะ
โอ้โห
อันนี้เล่นอะไรครับเล่นฟุตบอลเหรอ
บาคาร่า
อืมบาคาร่านี่ตัวดีเลย
แต่พี่ผมมันแทงหนักมันโอนไปห้าหมื่นโอนไปห้าหมื่นนะ
อืม
เงินห้าหมื่นแทงสามตาพี่
โอ้โห
โอ้โห
โอเค
วัดไปเลยวัดไปเลยพอได้เนี่ยห้าหมื่นเนี่ยโอนมาให้ผมเก็บละแสนหนึ่งสองแสนนะประมาณนี้
อืม
เอาได้สองสามวันเฮ้ยโอนตังค์ให้พี่หน่อยดีเดี๋ยวพี่โอนเข้าระบบก่อนเฮียเสียแล้วนะห้าแสนนะ
โอ้โห
โอ้โหเอาเกินไปสิบเท่าเลยนะ
คือไม่มีวันได้พี่เป็นแบบต้องไปถอนบัตรเครดิตออกมาเล่นนะพี่
โอ้โห
โอ้โหเข้าระบบ
ทีนี้เป็นหนี้บัตรเครดิตละ
ใช่พอเป็นหนี้บัตรเครดิตเนี่ยก็กลายเป็นคนล้มละลายทุกวันเนี่ย
ทุกวันนี้ก็
เป็นคนล้มละลายไปเลยเหรอ
ใช่
เหมือนอย่างเงี้ยเหรียญมันมีสองด้านนะแต่ว่าด้านเดียวเลยที่รู้เลยคือแม่งไม่ได้แน่ๆจากมันน่ะมึงไม่มีทางที่แบบว่าจะจะได้แน่เพราะว่าคนที่ได้แล้วแม่งเลิกอ่ะไม่มีจริงอ่ะ
อืม
ใช่
ที่พี่เขาเล่ามาส่วนใหญ่แม่งจะได้ไปก่อนนะ
ตัวเองเคยได้แล้วกลับมาเสียหัวร้อนไง
อ่าหัวร้อนหัวร้อน
พอร้อนแต่ก็ต้องเทพี่มีไหนก็ต้องเทไง
กูต้องเอาให้หมดอ่ะอันนี้คือแค่คร่าวๆนะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้นะพี่นะ
ใช่
ผมว่าจุดจบหรือว่าความเป็นไปเป็นมาน่าจะประมาณนี้แหละ
ก็อยู่ประมาณนี้แหละพี่ก็คือส่วนมากนะผมต้องบอกเลยว่าไม่มีใครได้จากเว็บพนันพี่
คือคนดูผมอ่ะมันก็เป็นน้องๆอ่ะ
อืม
แล้วเหมือนแบบไอ้เหี้ยเราก็อยากจะแบบว่าอยากได้คนที่ประสบการณ์จริงอย่างพี่อ่ะมาบอกว่าไอ้เหี้ยมึงไม่ควรเล่นนะไม่ใช่ว่าอย่างผมเนี้ยผมไม่ใช่คนเล่นการพนันใช่ไหมถ้าผมไม่พูดแบบว่าเฮ้ยมึงอย่าไปเล่นเลยแม่งจะไม่มีตัวอย่างจริงไงพี่
มันเหมือนไม่มีไม่มีคนเชื่อเฮ้ยพี่
อืม
มึงก็พูดได้ดิเออมึงเคยเล่นเหรอมึงพูดได้เดี๋ยวเนี่ยผมก็เลยติดต่อพี่เนี่ยมึงฟังเลยว่าเนี่ยแหละ
พี่เคยเล่นเหรอ มึงฟังมาเลยมึงฟัง
ของจริงไอ้พี่พี่ทอดลูกเจี๊ยบอยู่เหรอ
เขาขายขายไอติมพี่
อ๋อนึกว่าพี่นอนซาฟารีเวิลด์ตกใจเลย
อ๋อ
เนี่ยแหละพี่วันนี้ผมก็เลยติดต่อพี่อยากได้ฟังประสบการณ์จริงว่ามันมีเด็กมาเล่นนะมันมีการแบบเล่นของวัยรุ่นเยอะมากไม่มีใครได้จากมัน
แต่เฮียเอการันตีเลยว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
คุณมาเหอะ <laughs> เหมือน
ผมจะเล่นให้แห้งเลย
พี่คิดดูว่าตอนที่ผมเล่นอ่ะคือง่ายเลยวันนี้ว่าพี่จะเป็นกินข้าวใช่ปะพี่คิดว่าในในมื้อเนี้ยเราต้องจ่ายเงินเท่าไหร่มื้อละพันสองพันใช่ไหม
อืม อา ครับ
เข้าเว็บไซต์เลยกดแป๊บเดียวสองพันแล้วก็กดมากินเลย
โอ้โหแม่งนี่ไงอีกหนึ่งอย่างที่
โอ้โห
ทำให้คนเนี่ย
นี่ไง ใช่
อยากเล่นเพราะว่าอยากได้อะไรมา
อยากเล่น
ใช่
โดยง่ายๆอันนี้แค่เหยื่อล่อแรกนะวันนี้คุณจะเลี้ยงหญิงอ่ะไปวันนี้คุณอยากได้
เดี๋ยวผมกดสักสองตา
คุณอยากได้กระเป๋าแพงๆอ่ะกดกูหมั่นไส้มึงว่ะกูอยากกดทองมาใส่ให้โชว์แม่งเลยสัตว์กูเล่นการพนันอีกอันนี้คือประสบการณ์จริงนะแต่ปลายทางคือยังไงเดี๋ยวก็ต้องอยากได้อีกแล้วก็ต้องเสียเพราะมันไม่มีทางได้อะไรตลอดอยู่แล้วไงพี่ถูกไหมครับเฮีย
ถูกไหมครับเฮียเอ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือประสบการณ์จริงเห็นไหมเขาก็เปลี่ยนจากคนเล่นมาเป็นคนทำงานเกี่ยวกับด้านนี้โดยตรง
คือเฮียเอเนี่ยคือบอทเลยอะตอนเนี้ย
คือตอนนี้เป็นบอทที่ทำงานให้กับเว็บไซต์ต่างๆที่เราเห็น พี เอส เอ หกแปด อะไรทั้ง
อ่า
แล้วแต่เนี่ยเราแค่อยากจะมาบอกว่านี่อันนี้คือความจริง Welcome to Real World ถ้าน้องๆดูอยู่เนี่ยก็ฟังแล้วก็คิดไตร่ตรองดีๆชีวิตเราเลือกได้ว่ามึงจะไปทางไหน
อืม อ่าแต่เราคงไปห้ามให้เขาไม่เล่นไม่ได้ยาก
บอกไม่ได้เพราะฉะนั้นครอบครัวสำคัญสุดดูแลกันให้ดีๆน้องๆก็มึงฟังเนี่ยฟังพี่เขาไว้เราสามารถทำอะไรที่มันได้เงินแน่นอนไหมอาจจะเหนื่อยหน่อย
อย่าไปติดเบ็ดเขาอะ
เอออย่าไปติดเบ็ดเขาง่ายๆอ่ะส่วนใครเล่นอยู่ก็ลองพิจารณาดู
เดี๋ยวพี่ถอนเงินออกเลย
เออ <laughs> พี่ถอนเงินออกก่อนพี่ถอนเงินออกก่อนเลย <laughs> ผมว่าคุยมาระดับหนึ่งแล้วผมว่าน่าจะได้เห็นอะไรไม่มากก็น้อยเราไม่ได้พูดเรื่องผิดหรือถูกแต่ว่าสิ่งเนี้ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันล่อเราด้วยอะไรความง่ายที่ได้มา
<laughs> อ่า มันเล่นกับความโลภของเรา
ความโลภความหวังที่จะได้เงินต่างๆนะครับหย่อนไปหย่อนมาก็อย่างที่
อ่า ต่อหน่อย
เฮียเอเขาบอกว่ามันก็เป็นวงกลมวงเวียนอยู่ดีเป็นสัจธรรมของบ่อนการพนันนะครับเพราะฉะนั้นบอกเลยว่า
ครับ
Welcome to Real World ดูแลตัวเองเลือกในสิ่งที่ถูกต้องถ้ารู้ว่าผิดหรือถลำไปเนี่ยก็ผมบอกว่าให้รู้สึกตัวเร็วๆเฮียเอครับถ้างั้นขอฝากกับปากเฮียเอหน่อยว่าเป็นอุทาหรณ์เป็นข้อคิดให้แก่น้องๆหน่อยที่ดูหน่อยพี่ที่เล่นอยู่หรือกำลังจะเริ่มเล่นครับ
ถอน น้องๆหน่อย
คนที่คิดว่ากำลังจะเล่นที่จะเล่นตามเพื่อนนะก็ตอนนี้ยังไม่ก้าวเข้าไปก็อย่าก้าวถ้าเข้าไปแล้วแล้วมันออกยากแล้วมันก็จะเสียทุกอย่างทั้งเงินทองการเรียนต่างๆนะทั้งแน่นอนแล้วก็คนที่เล่นอยู่จะบอกให้เลิกก็คงไม่หรอกให้ว่าไม่มีใครได้เงินมาจากการพนันแล้วก็ไม่มีใคร มาล้มโต๊ะเว็บไซต์อะไรได้อยู่แล้วยังไงคุณก็ต้องเสียเวลาคุณได้คุณก็เล่นเวลาคุณเสียคุณก็เล่นโต๊ะอยู่ที่เดิม
โอ้โหแม่งชัดเจนเลย
อืม
เค เอ อันนี้ข้อนี้คือไม่ต้องพูดกันเยอะครอบครัว BANGKOKCIAGA เราโตๆกันแล้วถ้าใครอยู่ในเลเวลไหนเนี่ยลอง
ใช่ครับ
ฉุกคิดสักนิดนึง
ฉุกคิดสักนิดนึง เค เอ ผมบอกเลยว่าผมว่าพี่มีคุณค่าขึ้น
ครับผม
อ่า
แต่ว่าอันนี้หน้าที่การงานของพี่ก็ขอให้ทำงานราบรื่นปลอดภัยแล้วกัน
ครับผม
ตอนนี้ผมอยู่สายขาวครับผม
อุ้ย สายขาวแล้ว
สายขาวแล้วเหรอสุดยอดดีใจด้วยนะพี่อันนี้ถือว่ามาเล่าประสบการณ์เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้น้องๆนะ
อืม
ได้เพราะว่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นช่วงโควิดแล้วคนอยู่บ้านเล่นกันเยอะ
ใช่ครับอันนี้คือคนเล่นกันเยอะมากนะครับวันนี้คำพูดของพี่เนี่ยผมว่ามีประโยชน์และวิดีโออันนี้น่าจะมีค่าต่อน้องๆเยอะมหาศาลเลยพี่ขอบคุณที่ให้ข้อมูลเราในวันนี้นะพี่
อืม
ได้ครับได้ครับ
แล้วฝากติดตามพวกผมด้วยนะ
โอ้ผมติดตามทุกปีพี่
สุดยอด
ปีละหน
นานไหมพี่ติดตามปีละครั้งเองอะ
<laughs> สุดยอดพี่ ขอให้พี่โชคดีนะครับ
พี่เอ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ครับครับ
ขอบคุณ
สวัสดี
ครับพี่
นะครับ
ครับพี่
อาทิตย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เฮียเอบอกว่า hundred percent you die
คือต้องขอบคุณเฮียเอมากนะครับเป็นการเล่าประสบการณ์คร่าวๆพี่แต่ว่าผมว่ามันเพียงพอนะก็ฝากน้องๆด้วยกันครับหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อน้องๆแล้วก็พี่ๆที่มีลูกมีหลานนะครับผมบอกเลยว่า
ครับ อืมครับ
Welcome to Real World ครับอันนี้คือของจริงนะครับเสียเสียจริงนะครับอันนี้คืออีกหนึ่งปัญหาของสังคังเลยนะครับของ
สังคมครับผม
ของจริงเลยแม่งคันมาเนิ่นนาน
<laughs>
ผมบอกเลยว่าใช้ชีวิตอย่างมีสติครับช่วงนี้เราต้องการกำลังใจกันเอง
ครับผม อืม
กำลังใจจากคนรอบข้างคนที่รักนะครับผมก็ให้กำลังใจกันแล้วกันนะครับนะ
ครับ ครับผม
โอเคหวังว่าทุกคนจะผ่านเรื่องนี้ไปได้นะครับ
อ่า
ครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วก็สนับสนุนช่องเรานะครับ
ครับ
บอกได้คำเดียว Welcome to Real World ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ